วาสนารักคำสาปโลหิต บทที่ยี่สิบสาม หลังจากที่ฟู่เยี่ยนหลินเดินทางไปตงเป่ยแล้ว มู่ฮวนชิงก็พาบุตรสาวไปอยู่ที่เคหาสน์เป็นเวลาครึ่งเดือน หลังจากนั้นก็กลับมาที่จวนโห ให้บุตรสาวพูดคุยหยอกล้อกับท่านโหและฮูหยินผู้เฒ่า ระหว่างนั้นนางก็ได้รับจดหมายที่สามีส่งมาบ้าน และมีหนังเตียวที่เขาล่ามาได้ส่งมาพร้อมกับจดหมายให้นางและบุตรสาวเอาไว้ใช้ทำเสื้อกั๊ก นอกจากนั้นยังมีของเล่นชิ้นเล็กๆที่แลดูน่าสนุกของคนท้องถิ่นด้วย ในจดหมายเขียนเล่าชีวิตของเขาที่นั่นมากมาย รู้ว่านางเป็นห่วงมารดา เขาก็บอกเล่าสถานการณ์ของแม่ยายให้นางได้รับรู้ ขอเพียงบิดาของนางมีเวลาว่าง เขาก็จะขี่ม้าพามารดาของนางไปดูภูเขาและทะเลสาบ แล้วยังหาแกะฝูงหนึ่งมาเป็นเพื่อนเล่นนาง มารดาของนางพอเห็นแกะก็ดีใจพาพวกมันออกไปกินหญ้าทุกวัน บิดาของนางยังสอนมารดาของนางให้ดูม้า พูดตรงๆก็คือเปลี่ยนวิธีมัดใจทำให้นางมีความสุข และพอมารดาของนางมาถึงตงเป่ย ใบหน้าก็เผยรอยยิ้มปลื้มปริ่มจริงๆ พอเห็นลายมือในจดหมายที่เขียนอย่างหนักแน่นและมีพลัง ในดวงตาและมุมปากของมู่ฮ่วนชิงก็ปรากฏรอยยิ้ม จากนั้นก็มองดูของขวัญงามวิจิตรชิ้นเล็กๆบนโต๊ะ สามีเสาะหาสิ่งเหล่านี้มาฝากนางและบุตรสาวตัวน้อย เป็นน้ำใจที่เขามีต่อพวกนาง และตอนนี้เหอกวนก็พบว่าด้ายแดงของมู่ฮ่วนชิงยาวขึ้นอีกแล้ว ทุกสิบวันมู่ฮ่วนชิงจะได้รับจดหมายหนึ่งฉบับ ครั้งนี้ยังมีจดหมายที่มารดาของนางเขียนมาด้วย มารดาบอกในจดหมายว่าตนอยู่อย่างมีความสุขมาก ให้นางสบายใจได้ แล้วยังแนบรองเท้าเล็กๆที่ทำจากหนังสัตว์ผูกด้วยหญ้าอู้ลามาให้ด้วยหนึ่งคู่ บอกว่าให้หลานใส่ ในจดหมายยังเต็มไปด้วยความห่วงใยบุตรสาวและหลานสาว ไม่ได้พูดถึงบิดาของนางสักครึ่งประโยค มู่ฮ่วนชิงอ่านจดหมายของมารดาจบแล้ว ก็อ่านจดหมายของสามีต่อ ในจดหมายบอกว่าแม่ยายทำรองเท้าคู่หนึ่งให้เต้าเต้า พอพ่อตารู้เข้าก็หงุดหงิดไปสองสามวัน จนเมื่อแม่ยายทำให้พ่อตาคู่หนึ่ง พ่อตาจึงได้ยิ้มร่า แต่กลับหวงจนทำใจใส่มันไม่ได้ เพราะกลัวมันจะพังแล้วจะปวดใจ แม่ยายจึงบอกว่าในเมื่อพ่อตาไม่ใส่ ต่อไปนางก็จะไม่ทำรองเท้าให้เขาแล้ว พ่อตาได้ยินแล้วก็กระวนกระวาย รีบหยิบใส่ทันที แล้วยังใส่ให้แม่ยายเห็นทุกวันด้วย เขาฟู่เยี่ยนหลินได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆ ใต้เท้ามู่ที่ไม่เกรงกลัวแม้แต่ฝ่าบาท ที่แท้ก็เป็นคนกลัวภรรยา อ่านมาถึงตรงนี้มู่ฮวนชิงก็ขำพรืดออกมา นางจินตนาการได้ว่าสามีจะต้องจำเรื่องนี้ไว้แม่น และจะเอามาล้อบิดาของนางบ่อยๆแน่นอน ฮึกล้าหัวเราะเยาะพ่อตา ตอนแรกไม่รู้ใครมาวอแวกับข้า แค่เปลี่ยนสีหน้าก็ตกใจ จนไม่กล้าแตะข้าแล้ว นางพูดพร้อมกับแค่นเสียงหึเบาๆ สีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียงก็หวานเสนาะหู เหอกวนเห็นด้ายแดงที่ข้อมือของนางยาวขึ้นอีก อย่างช้าๆ ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้ว ที่แท้ความรักที่นางมีต่อเขานั้น ค่อยๆสั่งสมขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย นางไม่ได้มอบหัวใจให้ในทันที แต่ความรู้สึกนั้นกลั่นตัวอย่างช้าๆไปตามวันเวลาที่อยู่ด้วยกัน ที่ด้ายแดงยาวขึ้น ก็แสดงว่าความรู้สึกที่นางมีต่อฟู่เยี่ยนหลิน ค่อยๆสะสมจนมากขึ้น เหมือนด้ายแดงกำลังถักทอตัวเอง ขอเพียงเขาทำสิ่งใดเพื่อนาง นางก็จะเอาความใส่ใจของเขานั้นมาถักทอเรียงร้อยจนด้ายแดงยาวขึ้น เสมือนเป็นการจดจำความดีที่เขามีต่อนาง แม้จะไม่ใช่ความรักที่สะเทือนเลื่อนลั่น แต่ก็เป็นความรู้สึกที่ใกล้ชิดสนิทแน่น ด้ายแดงของนางนั้นกำลังนำความรักที่พวกเขาสองคนสะสมคืนวันด้วยกัน ใส่เข้าไปในหัวใจทีละเล็กทีละน้อย เหอกวนมองดูมู่ฮ่วนชิง ถักทอด้ายแดงของตัวเองทีละนิดทีละนิด ส่วนโต้โต้ที่ขี่อยู่บนตัวเขาก็จับผมยาวของเขาถักเป็นหางเปียทีละปอย เหอกวนอุ้มเด็กน้อยลงมาอย่างจนใจ ไม่อย่างนั้นเส้นผมดำสลวยของเขาก็คงถูกนางเล่นจนกลายเป็นหญ้าอู้ลาแล้ว ดูท่า ตอนที่ด้ายแดงของพ่อแม่เจ้าเชื่อมเข้าด้วยกันแล้ว ก็คงถึงเวลาที่ข้าบรรลุภารกิจและต้องจากไปแล้วล่ะ เหมือนเขากำลังพูดให้ตัวเองฟัง และพูดให้โต้โต้ฟังด้วยเช่นกัน เห็นโต้โต้เอียงหัว สีหน้าว่างเปล่า เหมือนจะเข้าใจ และเหมือนไม่เข้าใจ โต้โต้ยังเล็ก เกรงว่านางคงฟังไม่เข้าใจความหมายของเขากระมัง มองใบหน้าที่น่ารักน่าเอ็นดูนั้น เหอกวนพบว่าตัวเองไม่ค่อยอยากจะจากไปเท่าไหร่นัก เขาสูดหายใจเข้าลึกอีกครั้ง ฮึ ถึงอย่างไรเจ้าก็เป็นหญิงคนแรกที่ข้าเหอกวนเช็ดอึเช็ดฉี่ให้ แม้จะเป็นเด็ก แต่อะไรที่ควรเห็นและไม่ควรเห็น คุณชายอย่างข้าก็เห็นหมดไส้หมดพุงแล้ว ว่ากันอย่างจริงจังแล้ว ความบริสุทธิ์ของเจ้าเป็นของคุณชายอย่างข้าแล้ว คุณชายอย่างข้าเป็นชายคนแรกของเจ้านะ โต้โต้กระพริบตา ไม่ได้หน้าแดงและไม่ได้เขินอาย ทว่ามองจ้องเขาด้วยความฉงน กระทั่งยังหัวเราะออกมาด้วย อยู่ๆนางก็โผล่เข้าหาเขา มือเล็กทั้งสองประคองใบหน้าคมคายของเขาไว้ เสียงจุ๊บดังขึ้น คาดไม่ถึงว่านางจะจูบลงไปบนกีบปากเขา เหอกวนอึ้งไป ไม่คิดเลยว่าอยู่ๆตัวเองจะถูกเด็กน้อยลอบจู่โจม และจูบของโต้โต้ก็มีเอกลักษณ์ของนางเอง น้ำลายเปื้อนเต็มปากเขาแล้ว เหอกวนเป็นมารรักสะอาดและมีความชอบที่ล้ำเลิศ แต่ช่างเถอะ ในเมื่อเขาไม่ถือสาที่นางฉี่ราดกางเกง แล้วจะนับประสาอะไรกับน้ำลายเล่า เจ้าตัวน้อยบังคับจูบข้า ต้องรับผิดชอบข้าด้วยนะ เขาอมยิ้ม พลางหยิกแก้มเล็กของนางเบาๆ โต้โต้ยังคงหัวเราะคิกคัก ซุกตัวเข้าในอ้อมกอด และยื่นมือมาลูบใบหน้าเขา เนื่องจากจวนโหมีฮูหยินผู้เฒ่าคอยดูแลงานบ้านงานเรือน ดังนั้นนอกจากมู่ฮ่วนชิงจะอยู่ที่จวนโหแล้ว บางครั้งก็จะไปตรวจตราเคหาสน์ ตอนที่นางไปถึงเคหาสน์ก็จะเปลี่ยนเป็นนายหญิงที่ตรงไปตรงมาและใจกว้าง ทว่าพอกลับจวนโห นางก็จะเป็นสะใภ้จวนโหที่อ่อนหวานนุ่มนวล คารวะสองผู้เฒ่าทุกเช้าค่ำ ทำหน้าที่เป็นฮูหยินจวนโหที่อยู่ในกรอบระเบียบ สองเดือนครึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่น ดอกไม้ผลิบาน หมู่มวลบุปผาบานสะพรั่งทั่วเมืองหลวง และในที่สุดฟู่เยี่ยนหลินก็กลับมา มู่ฮ่วนชิงได้ยินข่าวจากองครักษ์ที่ขี่ม้าเร็วจากนอกเมืองมารายงาน จึงจูงบุตรสาวมารอต้อนรับเขาหน้าประตูใหญ่จวนโห พร้อมท่านโหผู้เฒ่าฮูหยินผู้เฒ่า และบ่าวรับใช้ทั้งหมดนานแล้ว ฟู่เยี่ยนหลินเปื้อนฝุ่นไปทั้งตัว ปลายคางมีหนวดสั้นๆ แม้ทั้งตัวจะกลายเป็นผิวสีคล้ำ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความองอาจห้าวหาญลดทอนลงไปเลยสักนิด เขาขี่ม้ากลับมา ข้างหลังมีพวกจวงคังและทหารกลุ่มหนึ่ง ตอนที่ดวงตาคู่นั้นกวาดมองมาที่นาง ก็เปล่งประกายร้อนแรงในพริบตา มู่ฮวนชิงหัวใจเต้นรัวเร็ว ไม่อาจปกปิดความรู้สึกตื่นเต้นในตอนนี้ได้ นางคิดถึงเขา รอคอยเขา เมื่อเขาใกล้เข้ามา หัวใจนางก็เริ่มอุ่นร้อน ดวงหน้าแดงเรื่ออย่างห้ามไม่อยู่ ฟู่เยี่ยนหลินลงจากม้า มองนางอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง แล้วทักทายบิดามารดา ทุกคนในจวนโหปลื้มปิติอย่างเห็นได้ชัด เพราะการกลับมาของเขา ทั้งครอบครัวเข้าไปคุยกันในห้องโถง โต้โต้ไม่ได้เจอบิดานาน ก็เกาะเขาไม่ยอมปล่อย ท่านโหผู้เฒ่าและฮูหยินผู้เฒ่าก็คุยเล่นกับบุตรชาย มู่ฮวนชิงนั่งเงียบๆอยู่ด้านข้าง บางครั้งก็สั่งบ่าวรับใช้ให้เติมน้ำชาและส่งผ้าเช็ดมือต่อหน้าคนอื่น นางมักจะเป็นฮูหยินที่อ่อนหวาน แต่ฟู่เยี่ยนหลินรู้ดีว่าภรรยาของเขาไม่ใช่หมาป่าที่จะทำให้เชื่องได้ง่ายๆ ความดื้อรั้นที่น่าหลงใหลนั้นจะปรากฏออกมาเต็มที่ต่อหน้าเขา เมื่อพวกเขาปิดประตูอยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้น เขาฉวยโอกาสแอบจับมือนางใต้โต๊ะตอนที่ไม่มีใครสังเกตเห็น นางช้อนตามองเขา เห็นเขายังเล่าสถานการณ์และเหตุการณ์ข้างนอกให้ท่านโหผู้เฒ่าฟังด้วยสีหน้าเคร่งขรึม นางก้มหน้าลง มุมปากหยักโค้งเป็นรอยยิ้ม นางใช้ท้องนิ้วหยอกเย้าฝ่ามือของเขาเบาๆ เหมือนขนนกที่วาดผ่านหัวใจเขา ทำให้เขาอดกลืนน้ำลายเงียบๆไม่ได้ ก่อนจะต้องเสดื่มชาเพื่อปกปิดความรู้สึกที่เตลิดเปิดเปิง ท่านโหผู้เฒ่าก็เป็นบุรุษเหมือนกัน เขาดูออกแต่แรกว่าแม้บุตรชายจะพูดคุยกับพวกเขาสองผู้เฒ่า แต่ดวงตาทั้งคู่มักจะชำเลืองไปทางสะใภ้อยู่บ่อยครั้ง ท่านโหผู้เฒ่ารู้สึกว่าพวกเขาสามีภรรยาเพิ่งจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ทั้งยังคิดถึงที่ช่วงนี้สะใภ้คนนี้ช่วยจัดการดูแลจวนโห อีกทั้งยังมีหลานสาวที่น่ารักอยู่ข้างๆ ต่อให้เขาจะไม่ชอบสกุลมู่แค่ไหน ก็หวงแหนหลานสาวคนนี้ยิ่งนัก ช่างเถอะ จวนโหของพวกเขาก็ควรจะมีลูกหลานเพิ่มได้แล้ว พอเห็นสะใภ้ให้กำเนิดหลานสาวออกมาน่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ ก็อยากให้พวกเขาสามีภรรยารีบมีทายาทอีก เจ้ากลับมาคราวนี้ลำบากมากจริงๆ ไปพักผ่อนก่อนเถอะ มีเรื่องอะไรแล้วค่อยว่ากัน ฟู่เยี่ยนหลินรับคำสั่งของบิดาแล้วก็ลุกขึ้นประสานมือทันที ขอบคุณขอรับท่านพ่อ ถ้าอย่างนั้นลูกกับภรรยากลับเรือนก่อนนะขอรับ ท่านโหผู้เฒ่าพยักหน้า ฮูหยินผู้เฒ่าที่อยู่ข้างๆก็ไม่ได้คัดค้านอะไร สามีก็รู้จักวางตัวดีแล้ว นางก็ไม่อยากให้เด็กทั้งสองต้องอึดอัด จึงพยักหน้าด้วย ไปเถอะ โต้โต้ก็ไปอยู่กับท่านพ่อของเจ้า โต้โต้พยักหน้าอย่างดีใจ แล้วบอกท่านย่า โต้โต้จะไปอยู่กับท่านพ่อท่านแม่สักพัก แล้วจะกลับมาอยู่กับท่านปู่ท่านย่าเจ้าค่ะ คำพูดนี้ทำเอาสองผู้เฒ่าเบิกบานใจเป็นที่สุด ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าแล้วบอก รู้แล้วรู้แล้ว รีบไปอยู่กับบิดามารดาเจ้า ปู่กับย่าไม่รีบ รีบไปเถอะ โต้โต้หัวเราะอย่างไร้เดียงสา เข้าไปจูงมือบิดากับมารดา แล้วทั้งสามก็ออกจากห้องไปพร้อมกัน ฟู่เยี่ยนหลินพาภรรยาและบุตรสาวกลับเรือน แล้วสั่งให้คนเอาห่อสัมภาระของเขามา และบอกโต้โต้ว่าของพวกนี้ทั้งหมดเขาซื้อมาให้นางเล่น ให้นางไปเปิดดูในห้องกับแม่นมจี้ก่อน ท่านพ่อกับท่านแม่มีเรื่องจะคุยกัน อีกครึ่งชั่วยาม ท่านพ่อกับท่านแม่ค่อยไปหานาง โต้โต้ตอบรับอย่างว่าง่าย เพราะท่านอาผีเสื้อบอกว่า ถ้าหากท่านพ่อบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับท่านแม่ นางก็อย่าเพิ่งไปรบกวน นางถามท่านอาว่า ท่านพ่อจะคุยอะไรกับท่านแม่ ทำไมนางจึงฟังด้วยไม่ได้ ท่านอาผีเสื้อบอกว่าแน่นอนว่าฟังได้ แต่ต้องรอให้ผ่านไปครึ่งชั่วยามก่อน ถึงจะฟังได้ ส่วนที่ว่าทำไมต้องรอครึ่งชั่วยามนั้น เพราะว่าโต้โต้ไม่ได้คิดจะถามคำถามนี้ เหอกวนจึงไม่ต้องอธิบายให้นางฟัง แม่นมจี้และซินอุ๋ยเข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นนายทั้งสองที่ต่างก็คิดถึงกัน พวกนางจึงยิ้มแล้วพาคุณหนูโต้โต้ออกไป พอประตูปิด มู่ฮ่วนชิงก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆ ฟู่เยี่ยนหลินจึงก้าวยาวๆเข้ามา แล้วอุ้มนางไปทั้งห้องนอน พอสองขาของมู่ฮ่วนชิงลอยขึ้นจากพื้น นางก็รีบโอบไหล่เขาไว้ ใบหน้าแดงก่ำแต่กลับหัวเราะคิกคัก น่าชังนัก ท่านยังไม่ได้โกนหนวดเลยนะ หนวดจิ้มข้าจักกะจี้ ข้ารอไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แตะต้องเจ้ามาสองเดือนกว่า คิดถึงเหลือเกิน เห็นเขาสอดมือเข้ามาถึงกางเกงชั้นในของนาง ทำท่าจะถอดออก นางก็รีบห้ามไว้ กลางวันแสกๆ อย่าทำอะไรเหลวไหลนะ ฮ่วนชิง ข้าคิดถึงเจ้าสุดหัวใจ คำสารภาพที่เผยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาทำให้นางใจอ่อน นางคิดถึงว่าเขาอยู่อย่างลำบากที่ตงเป่ย งานยุ่งมาสองเดือนกว่า แล้วยังรีบกลับมาอย่างไม่กลัวเหน็ดเหนื่อย ก็เพราะอยากครอบครองนาง ความจริงแล้ว นางไม่คิดถึงเขาเสียเมื่อไหร่ คิดมาถึงตรงนี้ นางก็คลายมือที่หยุดเขาไว้ ปล่อยให้เขาได้ทำตามใจ ฟู่เยี่ยนหลินลิงโลดใจ จูบกีบปากเล็กของนางทันที แล้วครอบครองนางอย่างอดใจรอไม่ไหว โดยที่แม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ทันได้ถอด หลังจากนั้นทั้งสองก็ให้คนยกน้ำเข้ามา ทำความสะอาดคร่าวๆ แล้วนางก็ให้เขานอนอยู่อย่างนั้น ตัวเองก็หยิบมีดโกน เอาไขน้ำมันทาบริเวณปลายคาง โกนหนวดให้เขาอย่างระมัดระวัง สองสามีภรรยาอยู่กับความสงบเงียบที่หาได้ยาก เวลาที่เป็นของพวกเขาเท่านั้น คางของฟู่เยี่ยนหลินกลับมาเกลี้ยงเกลาในที่สุด เขาโอบกอดนางไว้ในอ้อมแขน ให้แผ่นหลังของนางแนบชิดกับแผ่นอกของเขา เอาคางเกยบนไหล่นาง คุยกับนางด้วยเสียงแผ่วเบา เขาเล่าเรื่องทิวทัศน์ของตงเป่ยและขนบประเพณีของที่นั่นมากมาย และยังเล่าถึงบิดามารดาของนางด้วย กับเมืองหลวงครานี้ พ่อตาและแม่ยายไม่ได้กลับมาด้วย พวกเขายังคงอยู่ที่นั่น พ่อตารักท่านแม่ของเจ้าสุดหัวใจ เขารู้ว่าแม่ของเจ้าไม่อยากกลับเมืองหลวง จึงอยู่ที่นั่นกับแม่ยายต่อ ในช่วงนั้นข้าดูออกว่าแม่ยายมีความสุขมาก นางค่อยๆเกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นกับพ่อตา ข้าคิดว่าเป็นเพราะแต่ก่อนพ่อตารักนางแบบผิดวิธี แม่ยายก็เลยไม่ได้มีเขาอยู่ในใจมาโดยตลอด แต่หนนี้เขาพานางไปจากเมืองหลวง ใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้า ทำตามความปรารถนาของนางทุกอย่าง นางจึงปฏิบัติต่อเขาในอีกแบบหนึ่ง มู่ฮ่วนชิงฟังเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไร เหมือนกำลังครุ่นคิดบางอย่าง ฮวนชิง เจ้ารักข้าหรือไม่ อยู่ๆเขาก็ถามขึ้น มู่ฮวนชิงผงะ แล้วหันไปมองเขา ใบหน้าของเขาวางอยู่บนไหล่นาง พอนางหันไป ใบหน้าของทั้งสองก็อยู่ใกล้กันมาก นางเห็นในดวงตาลึกล้ำของสามี สะท้อนออกมาเป็นใบหน้านาง ในดวงตาของชายผู้นี้เต็มเปี่ยมไปด้วยนาง และมีเพียงนางผู้เดียว มู่ฮวนชิงยิ้มหวานยั่วยวน รอยยิ้มนี้มีเสน่ห์ ชวนให้หวั่นไหวอย่างที่สุด ทำเอาฟู่เยี่ยนหลินมองตาค้าง รอคอยคำตอบจากนางเงียบๆ แม้เขาจะได้นางแล้ว แต่นางก็สงบนิ่งเหลือเกิน ทำให้เขาไม่มั่นใจ จึงต้องถามนางสักคำ เมื่อได้ยินคำตอบของนางกับหูแล้ว จึงจะสงบใจได้ มู่ฮวนชิงเอามือของเขาวางไว้ที่ท้องของตัวเอง แล้วเอ่ยเบาๆ ท่านพี่ เรามาให้กำเนิดลูกอีกคนกันเถอะ ข้าภรรยาอยากได้ลูกของท่าน เพราะข้าภรรยาจะมีลูกกับชายที่รักเท่านั้น ฟูเยี่ยนหลินจ้องนางเขม็ง เห็นดวงหน้าของนางเปล่งปลั่ง พวงแก้มแดงก่ำ งามอย่างหาใดเปรียบ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกต่อไป ทว่าแสดงให้เห็นด้วยการกระทำว่าเขาชอบคำพูดประโยคนี้ของนางขนาดไหน ด้ายแดงที่ข้อมือของมู่ฮ่วนชิง เชื่อมเข้ากับด้ายแดงของฟู่เยี่ยนหลินในที่สุด เส้นด้ายบุพเพสันนิวาสสีแดงสดดั่งโลหิต ไม่เห็นรอยขาดอีกต่อไป เหอกวนรู้สึกถึงโซ่ตรวนบนร่างที่คลายออกทันที เขาหลับตาลง ผมสีดำทั้งหัวเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น เขาค่อยๆรู้สึกถึงการไหลเวียนของเลือดในกาย กลิ่นของอากาศก็เปลี่ยนไป เขาสัมผัสได้ถึงพลังของฟ้าดิน ไม่ใช่เงาดำที่เคลื่อนไหวปราดเปรียว ที่จะต้องกลับไปนอนหลับให้สนิทในปิ่นปักผม หรือไม่ก็ได้แต่ต้องอาศัยการแปลงร่างเป็นผีเสื้อ เพื่อเพลิดเพลินกับสายลมและแสงแดดอุ่นอีกต่อไป ทุกครั้งที่คำสาปปลดเปลื้อง เขาก็จะยิ่งกลับมาเป็นปกติมากขึ้น แต่เมื่อใดที่จะได้คืนร่างเดิมอย่างสมบูรณ์ และได้สัมผัสการแปรเปลี่ยนของฤดูกาลอย่างแท้จริงนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนา มุมปากของเขาอยากยิ้มชั่วร้าย คงต้องมีสักวันที่เขากลับสู่สภาพเดิม แต่ไม่รู้ว่าจะต้องผ่านไปอีกร้อยปีหรือไม่ ถึงตอนนั้นคนพวกนี้ก็จะไม่อยู่แล้ว ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนตอนนี้โต้โต้กำลังเล่นของเล่นที่บิดาเอากลับมาฝาก อยู่ๆก็เห็นแม่นมจี้และซินอุ๋ยล้มลง นางช้อนตามองหาด้วยความแปลกใจ เห็นท่านอาผีเสื้อเดินมาหานางดังคาด ท่านอา นางดีใจก่อนจะอ้าแขนให้เขาอุ้ม เหอกวนอุ้มนางขึ้นมานั่งบนตัก หยิกดวงหน้าเล็กเบาๆ แล้วเอ่ยเสียงค่อย โต้โต้ ข้าต้องไปแล้ว โต้โต้ตะลึงงัน กระพริบตาจ้องเขาอย่างฉงน ท่านอาจะไปไหน ร่อนเร่ไปทั่วทิศ เจ้าอยากไปกับข้าหรือไม่ ได้สิ พวกเราเดิน บินบิน นางยืดแขนออก ทำท่าโบยบินอย่างมีความสุข เหอกวนหลุดหัวเราะ เจ้าตัวน้อยนึกว่าเขาแค่พานางแวบไปแวบมา แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน เขาต้องจากไปแล้วจริงๆ เขารู้สึกได้ว่าปิ่นกำลังเรียกเขา และโต้โต้ก็จะจำไม่ได้อีกต่อไป ว่าเคยมีท่านอาที่พานางบินบิน ลืมได้ก็ดีเหมือนกัน แบบนี้จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดจากการจากลา เสี่ยวโต้โต้ ช่วงนี้ข้ามีความสุขมาก ในเมื่อต้องจากกัน ข้าก็จะมอบจูบให้เจ้าทีหนึ่งแล้วกัน เหอกวนก้มหน้าลง กีบปากงามแตะเบาๆที่หน้าผากของโต้โต้ โต้โต้ถูกเขาจูบหน้าผาก ก็มองเขาอย่างแปลกใจเล็กน้อย นางรู้สึกได้ว่าแม้ท่านอาจะยิ้มอยู่ แต่ทำไมดวงตาคู่นั้นจึงดูเหมือนเศร้านิดๆเลยล่ะ นางไม่เข้าใจ แต่นางรู้สึกปวดใจ จึงเอื้อมมือไปโอบคอเขาโดยไม่รู้ตัว ข้าต้องไปแล้ว โต้โต้ ลาก่อน เหอกวนยิ้มให้นาง น้ำเสียงสะท้อนก้องในสายลม ก่อนจะกระพือปีกบินอย่างอ่อนโยน เขากลายร่างเป็นเงาสีดำ โฉบออกไปนอกห้อง ไม่ใช่คนที่โต้โต้จะยื่นมือออกไปสัมผัสได้อีกต่อไป เวลานี้แม่นมจี้กับซินอุยก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ทั้งสองคนเหมือนไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเพิ่งจะหลับไป ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง โต้โต้นั่งบนเตียง ดวงตาโตสุขใส จ้องออกไปนอกหน้าต่าง สุดท้ายก็ก้มหน้ามองเส้นผมในมือที่ยึดไว้แน่น นางใช้ความคิด แล้วก็ม้วนเส้นผมเก็บไว้ในกระเป๋าเล็กของตัวเอง ในกระเป๋านั้นไม่ได้มีแค่เส้นผมเส้นหนึ่งเท่านั้น แต่ในนั้นล้วนมีสิ่งของที่รวบรวมสะสมมาได้ตอนที่เล่นกับท่านอาผีเสื้อ ในกระเป๋ายังมีตัวอักษรเขียนไว้สองตัว เหอกวน สองคำนี้เขียนยากจริงๆ โดยเฉพาะตัวสุดท้าย นางเขียนทีละขีดทีละขีดอยู่หลายรอบ กว่าจะเขียนได้ นางจะจดจำเอาไว้ ชื่อของท่านอาคือเหอกวน รอให้นางโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วนางจะไปหาท่านอาเหอกวน จบบริบูรณ์ ไม่มีตอนพิเศษนะคะ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ